อืมตักให้ <laughs> ตักตักให้มึง
เอาวัดป่าบ่ได้แต่งนะ
เพิ่นกำลังมาเพิ่นมาฮอด
บ่แม่นบอกไม่ใช่ป้านมือบอกผู้ใดมาแต่งเอาไปวัดป่านั่นน่ะ
ฮอดสี่แยกพุ่นแล้ว
มีมีหอยจะไปบอกไม่ใช่ปันจะเข้าได้ไปบอกไม่ใช่หอยไป
ไอ้นอนไปเถอะ
แม่เฒ่า
ไอ้นอนไป
นอนแล้วเฒ่ามาตีสองข่อยนอน
เด้โอ้ยบ่มีผู้ใดเอิ้นฉันเนาะ
จะฝากพี่ฟ้าหมอนี่เฮาได้ผู้ใดก็ได้
นี่นะคะพี่น้องกับข้าวยามมื้อเช้าเด้อจ้าเด้อเลี้ยงแขกเลี้ยงพี่น้องเด้อจ้า นี่นะคะเด้อต้ม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่นี่หมดเลยแม่ครัวแม่ครัวนะคะ มี แม่ครัวกะตื่นเด้อกะจังซี่ล่ะพี่น้อง
เอาไปกูหาผ้าถอยไปยึดตาตาท่านดิ
เออ โอ้ยกูมาเห็นอยู่กูมาแล้วกินข้าวพอดีกับไอ้ช่วย
เพิ่นบ่ทัน
นกนกตั้งต้มแบบกูนั่นไปนะ
มาฮอดง่ายปานใดดอก
อย่าไปวัดอย่าไปวัด
อันว่าสิละกะตาหมาก กะตาหมากงามแหม ถามอยู่ว่าไปเอาใส่
ไปผู้ใดกินเองได้ ถ้ากิน
กินเอง เอาเอาไปชมกู นี่แหละ หลับงัว
หนึ่งมาหนึ่งไม่ลงซอยไปจะเข้าได้เลย
ขามันก็สิออกเรื่อย
หน้าสาหน้าสาหน้าสาเตยใส่เอา นี่นี่นี่เหรอ
ๆอัน บอกแน่ ป้าพัดบอกแน่ให้สามัคคีกันปาดน่ะ
ประกาศขาวก่อน
ไปข้าวเดียว ปาดให้สามัคคีกัน
ไปนำกันเด้อวะนะ
ที่กันเด้อเมื่อเช้านี้ผู้หนึ่งปาดบางผู้หนึ่งปาดหนา เนี่ยมันไปพัดใส่กันมันเละ
โอ้ฉันไม่ได้ปาดแต่แนวเรื่องเรา
อ๋ออันเมื่อเช้านี้
นี่นะคะพี่
ก็มาบอกตัวอย่าง
ท่าน
น้อง
กันตัว
นี่กับยายหลัดผู้หนึ่งเฮ็ดหนาผู้หนึ่งเฮ็ดบาง
ต้มจืดบ่แม่นติแม่นบ่
เอามีสีพวกมาเอาล่ะ
อันนี้สิต้มจืดมั้ง
อันนี้กับอันนี้สิ
ให้ได้ไดก่อนเฮ็ดอันนั้นบ่แม่น
ซ้ำนี่ได้บ่นี่ไหม
พูดทางเขาอุ่นมันไง
ฮะ
เออเออถูกแล้วอ่ะ
ต้มจืดมันคันมันเละ
โอ้ยเน่าอยู่ใส่แล้วนี่
อ้อย อยู่ใส่
บ้าให้ได้
ฮะ
อะไรคะ
ปากตั้งแต่ ปากแป้ง
เออกับปาดร้องซะแล้วกับปาดอัน เชือบเชือบเห็นใหญ่ก่อนเฮาเจียงกันใส่ไก่จังน้อย
นี่ อันนก
จ้าจ้าจังซั่นล่ะ ใหญ่ก็เฮาเจียงใส่ไก่
สาธิตวิธีการปาดหลอกแป้งด้วยจ้ะ
โอ้ยอย่าว่าจังสั่นมันสั่น
เออมันสั่น มันตื่นนะ
เสียงแอม
อันนี้จะต้มจืดฟักนะคะ
อันนี้เนาะมันมาแมนแล้วค่ะดิไงเป็นเขากระเทียจังสี่ล่ะ
เสียงแอด เสียงแอดเปลี่ยนไป
นี่เหรอนี่เดี๋ยวแน่ล่ะ
ฮะ
เขากระเทียจังสี่ล่ะนี่
จ้ะ
อันนี้มันมาแมน
หมู่บ้านสาธิตห่อ
แม่นบ่
แมนมันยาว
หมู่บ้านสาธิตห่อข้าวต้มเด้อค่ะวันนี้สาธิต
โอเค
จ้า
การ ห่อฟักนะคะ
ว่าท่านได้ซิมอยู่กับตรงคน
เห็นหรือยังคะเห็นคลิปตัวเองหรือยังคะ ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดก็ขอจบ
ไม่ห้องแบบนี้มันมันนั่นแม่นบ่
เออเออจำนั้นบ่เอา
ไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสิได้ซอยงานเพิ่นจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ว่าใครก็ติเออทั้งนั้นล่ะ
อ่ะ